มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เห็ดหนังไก่ ดอกบ่ใหญ่บานเพอเวอร์ ดอกแรกแหกหมานจ้ะ มื้อนี้มีหมู่ขึ้นป่าพุ้น ครอบครัวหนึ่งเพิ่นพาลูกพาเต้า เขาเจ้ามาย่างหาเก็บไอ้กิ่งไม้ นางน้อยกับพ่อกับแม่ มาหาเก็บกิ่งไม้ไปตกแต่งประดับไอ้ของไอ้หยังก่อนล่ะ ของไอ้คริสต์มาสแม่จ้ะ เครื่องประดับโต๊ะอันแม่ จะมาหาเก็บ นี่ล่ะมีหมู่ย่างป่า พ่อแม่ลูกกับหมาอีกสองตัว <laughs> แต่สิได้บ่ย้าน ย่างขึ้นมาถึงป่าพี้จ้ะ ย่างมาเบิ่งไอ้เห็ดแตดำจ้ะ ปีนี้นี่เงียบกริบพ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะแม่นลาวคักหลาย มีให้เก็บแหน่ก็บ่ได้ เงียบปิ๊บ ไปไป เห็ดตายเบื่อน่ะหลายโพดจ้ะ หาเห็ดแตดำดอกเดียวก็บ่มี มีแต่เห็ดตายเบื่อ ไปขึ้นไปเทิงเขาเฮา เทื่อมันมี สวัสดีอย่างเป็นทางการจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ย่างขึ้นเขามาส่งเมีย มื้อนี้มาขึ้นเขาผู้เดียว หาบ่อนผู้เดียวจ้ะ มีไอ้ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเพิ่นก็ย่างมาคือกัน ไปไป ไปหาเบิ่งว่าเฮาสิพ้อเห็ดอิหยังแหน่ แต่ว่าได้เห็ดหนังไก่มาแล้ว ดอกแรกแหกหมาน <laughs> ไปจ้ะ ไปลุ้นกัน เอ้ย เบิ่งเห็ดผึ้งเลือดดอกนี่จ้ะ พุ้นน่ะ โอ้โห สุดยอดเลยพุ้นน่ะ แต่จังสิจัก 10 ดอกก็ดีใจแล้วจ้ะ ดอกใหญ่งามเลย ไต่ป่านี่มันมืดๆ เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาย่างเข้ามาใต้ต้นไม้ คันสิบ่ขึ้นมากะ ย้านเห็ดผึ้งหวานลักออกพะนะจ้ะ ก็เลยต้องขึ้นมา พอขึ้นมาแล้วว่าจะพ้อดอกอยู่ <laughs> แต่ว่าถ้าบ่มีอันหมู่ย่างนี่เอ้ย ขึ้นมาเทิงป่าจอยก็สิบ่ขึ้นมาดอกจ้ะ มันมืดเร็ว มืดแล้ว แป๊บๆ ไป มันเห็ดอีหยังคะน่ะ ตายเปื่อ ออกจากใต้ต้นไม้ มืดตื้อๆ ย่างขึ้นมาเบิ่งหม่องสว่างๆ เนาะ ที่มันลักออกอยู่กลางแจ้งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดดอกนี้ เห็ดเผิ้งเลือดยังมีออกเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ยังลักออกอยู่ เห็ดเผิ้งเลือดก็ดี โอ้ย มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอ้า <laughs> เห็ดนางรม โอ้ย เห็ดนางรม เพราะว่าเห็ดเผิ้งเลือดเบิ่งเนี่ย โอ้ย จนว่าเปื่อยจ้ะ แล้วต้นสาด พอดอกแรกก็เปื่อยเลย จะแม่นแล้วคัก บ่ได้ขึ้นมาป่านี่โดนละ ก็เปื่อยซั่นตั๊ว หันหน้าเข้าป่ามืดตื้อๆ ปิดกล้องก่อน โอ้ย ปาดติโถ <laughs> ปาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เอาตำกล้อง อื้อหือ ปาดติโถ เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ ขาแข็งปังอยู่ สุดยอดเลย ดอกบักใหญ่ เพิ่นลักออกของเพิ่นเนาะ อุณหภูมิมันได้ไหมจ้ะ ก็ลักออกอยู่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง พี้น่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้โห เห็ดเผิ้งหวานจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สามดอกจ้ะ สามดอก สามดอกจ้า โอ้โห อย่าบินมา อย่าบินมา โอ้ย ตันตัว บอกแล้วว่าเห็ดมันสิลักเกิด พุ้นน่ะ แปลว่าเห็ดมันจะลักเกิด อุณหภูมิมันได้อยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ ขาแข็งปังจ้ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ เฮ้ย พี้น่ะอีกดอกหนึ่ง โอ้ย พี้อีกดอกหนึ่ง แข็งปังเลย นี่อีกปะ มันหยังนี่ ตอไม้ ยามเก่า เลิศจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เลิศ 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 ไปหาเบิ่งต่อจ้ะ เทื่อมันลักอีก เกิดอีก